โอเคนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผม geartrt นะครับในช่อง geartrt นะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้เราจะมาทำ vlog กันนะครับผมวันนี้เราจะไป bounce นะครับกับเพื่อนๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวไปเจอกันครับ โอเคนะผมวันตอนนี้เราได้แบบแต่งตัวอะไรกันเสร็จแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้นะครับเรากำลังจะ ออกไปข้างนอกกัน บี ที เอส นะครับผมโดยมอไซค์นะครับผมโอเคตอนนี้ก็ เที่ยงห้าสิบสองนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนจะด่าไหมนะไปสาย โอเคนะผมตอนนี้นะครับเราเจอเพื่อนผมแล้ววันนี้อยู่ที่ บี ที เอส สะพานตากสินนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราเป็นไงไปเจอกันครับ โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับผมกับเพื่อนนะครับอยู่กันที่ emquatier แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนนะครับผมแล้วค่อยไปเที่ยวที่เบานะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันครับนี่เจอเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วนะครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่เบาท์แล้วนะครับ
สูงสุดเหรอ เย้ ครับครับจัดไปครับเห็นนะครับเพื่อนผมนะครับเพื่อนผม เอาเลย เย้เย้ มาดูอมดังนะครับ ครับนะครับ เย้เย้ เย้เย้ครับผมตอนนี้เล่นมาแบบชั่วโมงนึงแล้วเหลืออีกชั่วโมงนึงเป็นไงบ้างครับ
ทุกคนมีเรื่อง Amazing แหละ
คนตอนนี้เราจะกองถ่ายพี่บอลทูบีนะครับผม โอเคนะผมตอนนี้นะครับ ไม่ใช่ครั้งหน้ามาเล่นอีกทีบ้าง เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวกำลังจะกลับนะครับผมโอเคนะผมตอนนี้เรากำลังจะกลับแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับโอเคเราเล่นเสร็จอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับโอเคเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวผมไปปิด vlog ที่บ้านแล้วกันครับงั้นเดี๋ยวต้องแยกกับเพื่อนแล้วนะครับเจอกันนะครับ โอเคนะผมตอนนี้เราก็มาถึงบ้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง geartrt ให้ผมเป็นกำลังใจในทำการทำ vlog และก็การทำเพลงด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ